อาจจะ แบ่งไว้เป็นโซนๆเนาะ ก็จะเป็น ตัวอะไรวะ โอเค
Hey, Kim Kim. How's it, Kim? Hey, Tara.
อืมอืมมีเจ้าหน้าที่มาเปิดประตูให้ เขาจะถูกเลี้ยงอยู่ในกรงก็
We are in Jurassic Park. Jurassic Park.
จูราสสิกพาร์ค
Yeah, you know Jurassic Park?
ฮะ
Can you see the dinosaur? <laughs>
<laughs> พี่เขาบอกว่าเรามาเที่ยวจูราสสิกพาร์คไปดูไดโนเสาร์ <laughs> โอเคจูราสสิกพาร์ค
Uh-huh, the dinosaur.
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
<laughs>